ธรรมยังสีลุเทสปาทังพนามเส
ภาสิตามิทังเตนะภะคะวะตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ได้ตรัสภาสิทธิ์ไว้ดังนี้ว่า สัมปันนสีลาภิกขเววิหารตสัมปันนปาติโมกขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์มีพระปาติโมกข์สมบูรณ์ ปาติโมกขสังวรสังวุตาวิหารตอาจารโคจรสัมปันนา จงเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยเครื่องสังวรในพระปาติโมกข์สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจระ คือมารยาทอันควรและสถานที่ที่ภิกษุควรไป อนุมัตเตสุวัชเชสุปยทัสสาวีสมาทายา สิกขาทสิกขาปเทสุติ จงเป็นผู้มีปกติเห็นความน่ากลัวในโทษแม้เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาและสำเนียกในสิกขาบททั้งหลายเถิด ตัสมาติหัมเหหิสิกิตพังเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพึงศึกษาและสำเนียกว่า สัมปันนสีลาวิหาริสามสัมปันนปาติโมกขา จะเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์มีพระปาติโมกข์สมบูรณ์ปาติโมกขสังวรสังวุตาวิหาริสามอาจารโคจรสัมปันนา จะเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยเครื่องสังวรในพระปาติโมกข์สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจระ คือมารยาทอันควรและสถานที่ที่ภิกษุควรไป อนุปเตสุวัชเชสุพยทัสสาวิสมาทายา สิกขิสามสิกขาปเทสุติ เราทั้งหลายจะเป็นผู้มีปกติเห็นความน่ากลัวในโทษแม้เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาและสำเนียกในสิกขาบททั้งหลาย เอวังหิโนสิกขิตพังพวกเราทั้งหลายพึงศึกษาและสำเนียกอย่างนี้แล
ธรรมยังตายนะคาถาโยพนามเส
ชินทโสตังปรกัมมะกาเมภนุทพรหมนา เธอจงบักบั่นตัดกระแสแห่งตัณหาเสียจงกำจัดกามคุณทั้งหลายเสียเถิด นะปะหายมุนิกาเมเนกัตถมุปปัชติ เพราะมุนีที่ไม่ละกามคุณทั้งหลายแล้ว ย่อมเข้าถึงความสงบไม่ได้ กายิราเจกายิราเทนาทันหาเมนังปรกเม ถ้าจะทำการอันใด ให้ทำการนั้นจริงๆพึงบากบั่นทำซึ่งการนั้นให้มั่นสิติโลหิปริภาโชปิโยอากิระเทระชังเพราะว่าการบวชที่ยังย่อหย่อนละลวงยิ่งจะเกียโทษดังธุลี อากตังทุกขตังไสโยปัจฉาตปฏิทุกขตัง อ่านความชั่วทั้งหลายให้ทำเสียเลยดีกว่า เพราะความชั่วย่อมส่งผลเดือดร้อนในภายหลังได้ กาตัญจะสุขตังไสโยยังกัตตวานานุตปติ อ่านความดีทำไว้นั่นแหละดีเพราะทำแล้วไม่ต้องเดือดร้อนใจในภายหลังกุโสยถาทุกขหิโตหัตถเมวานุกันตติ เปรียบเหมือนบุคคลจับถอนหญ้าคาแต่จับไม่มั่น ย่อมบาดมือได้โดยแท้ฉันใด สามัญญังทุปปรามัตถังนิรยายุปกัตตติ สมณธรรมที่บรรพชิตประพฤติด้วยความย่อหย่อนและชั่วช้า ย่อมหน่วงเหนี่ยวไปสู่นรกได้ฉันนั้น ยังกินจิสิติลังกัมมังสังกิริทังจะยังวตัง การงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ย่อหย่อนและข้อวัดปฏิบัติอันใดที่ยังเจือด้วยความเศร้าหมอง สังกัสสรังพรหมจริยังนตังโหติมหาพลันติ พรหมจรรย์อันใดที่ตนประพฤติย่อหย่อน ต้องระลึกถึงบ่อยพระเกียรติกิจทั้งสามอย่างนั้นย่อมไม่เป็นการมีผลยิ่งใหญ่ ดังนี้
หันธรรมยังปัจฉิมาพุทโธวาทปาทังคณามเส
หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ